คุณแม่ท่านหนึ่งแชร์อุทาหรณ์ลูกสาวไปแอบกินขนมเยลลี่ลูกตา คุณแม่น่าจะรู้จักมั้งแต่เราไม่เคยเห็นอะ
เออ
เป็นขนมเขาบอกว่าเป็นเยลลี่ลักษณะเหมือนกับเป็นลูกตา แล้วก็เด็กๆเนี่ยจะชอบกินกัน
ใช่ มันอยู่ในซองเล็กๆครับ
ใช่ไหมคุณเจเคยเห็นไหม
เคยเห็น
พี่ไม่เคยเห็น
แล้วทำเหมือนลูกตามากแล้วก็เคยกินด้วยพี่เต้นนี่
ด้วยความนิยมนี่แหละ วันนี้ก็เลยมีอุทาหรณ์ที่คุณแม่ท่านนี้ก็เตือนผู้ปกครองนะคะสำหรับเด็กๆที่ชอบกิน
เออ
ช่วยสอดส่องด้วยขนมแบบนี้อันตราย เพราะว่าลูกของเธอเนี่ยทานไปอันเดียว ปวดท้องอาเจียนจนหมดแรงเลย มันเกิดอะไรขึ้นคะ อาการของขนมเนี้ยคือทานไปแล้วไม่ย่อยค่ะ แล้วไปหาคุณหมอคุณหมอก็วิเคราะห์ว่าลำไส้อักเสบ ต้องให้กินยาฆ่าเชื้อช่วยย่อยแก้ปวดลดอาเจียนยาชุดใหญ่เลย คือแม่เนี่ยก็บอกว่าโกรธลูกนะที่ลูกเนี่ยไม่ฟังแม่ แล้วนี่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่ลูกเจอกับตัวเองนะคะ แม่ก็อดสงสารไม่ได้ค่ะ ขนมเนี่ยซื้อจากร้านสะดวกซื้อแถวบ้านและแอบซื้อเองกับคุณย่าตอนแม่ไม่รู้